สวัสดีครับพี่เก้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อมาวันนี้พ่อน้องออมได้เมนู ส้มบักค้อเด้อพี่น้องเด้อ ส้มบักค้อ ย่าน้องออมฝากมาให้ที่บ้านพุ่นละมาแซ่บๆเอาอันดับแรกพ่อน้องออมก็ดี ใส่พริกป่นลงไปหน่อยก่อน ว่าน้ำลายแตกไปหน่อย น้ำปลา ใส่ลงไป อืม อืม ที่เด็ด น้ำปลาอีสานพาสวบ ของแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้แต่กินก็แซ่บเลยนะ เพิ่นปลูกมาดีแล้วบ่ค่อยเค็มปานใด ข้าวคั่วคั่วเองใส่ลงไป น้ำตาลหน่อย ใส่รสดีป่ะคันมักก็ใส่รสดีหน่อยก็ได้เอา มา แซ่บๆคนเข้ากันก่อนบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศในประเทศแก้แดดยังไงก่อน บรรยากาศยามเที่ยงเที่ยง อืม อยากบอกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยน้ำลายแตกเลย อืม มานำ สดออกครับยังไง แซ่บ ว่าที่อื่นไหนพี่น้องไหนไงผมนะ ไม่ได้อื่น นำ แซ่บ ผลไม้ กินหน้าเดียวเลยพี่น้องเนี่ย ข้อนี่ มันคือผลไม้อย่างอื่นเด้ หน้าดำนาเท่านั้นที่จะได้กิน ทำนี้ ชื่นมาก่อนวะ เม็ดมันไง พ่อน้องออมเลย อื่นบ่ได้ หลายเม็ด แซ่บ ยาระบาย บ่ได้เบ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พวดแล้วล่ะ แซ่บ ร่อนออกดีดี นวลกับเม็ดมันออกดีดีร่อนออกดีดีเนาะ อืม หาคนเพิ่นก็กินไปเลยเด้เม็ดมัน แต่ว่าพ่อน้องออมก็ กินอยู่แต่ว่าอันนี้มันหักเม็ดไง สุดยอด ช่วงว่า เนี่ยแตกซัดออกบ่เนี่ย มันจะมีเสียบ กินน้ำไปอะไร ถ้าพอสองชั่วโมงดอกจวกรถ ยาระบาย แซ่บ เอาพี่น้องก็บ่มีอย่างไร กินเก่าอิ่มแล้วก็อยากกินส้ม พอดีย่าน้องออมฝากมาให้แต่ ชัยภูมิก็เลย มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่แหละบ่มีอย่างไรดอก เอา อี พี หน้าจังเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ จังเจอกันจังพ่อน้องออมใหม่ จังมาเบิ่งกันว่าพ่อน้องออมเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ขอให้พี่น้องปังๆทุกช่องร่ำๆรวยๆทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ